อายุ 40 ปีค่ะ เธออยากมีลูกค่ะ พยายามมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ปัญหาก็คือประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ ก็คือไม่รู้จะนับวันตกไข่ได้ยังไงอะคุณหมอ ตอนนี้คืออยากมีลูกมากๆ แต่ว่าไม่อยากพบคุณหมอกลัวจะเป็นโรคร้ายค่ะคุณหมอ
อันนี้ก็คงจะไม่มีทางไหนค่ะอยากมีลูกก็อายุ 40 ปี
<chuckles>
การจะมีลูกเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะยากขึ้นนะคะ มีโอกาสท้องต่ำลง แล้วก็รังไข่ก็จะทำงานไม่ปกติคือประจำเดือนมาไม่ปกติ สรุปอยากมีลูกต้องพบแพทย์นั่นแหละค่ะ
<chuckles>
ก็ไม่สามารถ
ค่ะ
คือเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนไม่ตรงจะไปนับไข่ตกนี่ยากค่ะนะคะ ส่วนใหญ่ไข่ไม่ตกนะคะ
อืม
ดังนั้นก็ควรจะพบแพทย์นั่นแหละ และอาจจะต้องไปเตรียมตัวนะคะว่าเรามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างนะคะ 40 ปี ก็เกินครึ่งมีเนื้องอกมดลูกนะคะ ก็ควรจะไปพบแพทย์ถ้าอยากมีลูกนะคะ
เพื่อนก็มีบุตรยาก แต่ไปกินยาจีนค่ะคุณหมอ มีญาติเอายาจีนมาให้ แล้วก็ตั้งครรภ์ได้อย่างง่ายดาย คราวนี้เนี่ยเพื่อนก็หวังดี เอายาจีนมาให้ดิฉันเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ไม่กล้ากิน จะไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรดี ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
เนื่องจากชัญวลีเป็นแพทย์แผนตะวันตกเนาะ ยาจีนก็เป็นแพทย์
<chuckles> ค่ะ
แผนจีนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทราบว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะแต่ก็เจอคนที่พูดกับเหมือนน้องต่างนี่แหละบอกว่ากินยาจีนแล้วก็ท้องนะคะ
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ว่าอาจจะท้องอยู่แล้วหรือเปล่า คือเราไม่รู้นะคะ ก็สรุปว่าถ้าอยากกินก็ไปปรึกษาแพทย์แผนจีนดูนะคะ
อืม
แต่โดยทั่วไปนะคะ แพทย์แผนปัจจุบันก็จะนะคะ ไม่ค่อยให้กินสมุนไพรเลย เพราะว่ากลัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปเยอะนะคะอย่างเช่นยาจีนก็จะมีตังกุยซึ่งเป็นเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิง
อืม
อาจจะเกี่ยวข้องกับการตกไข่ ทำให้ถ้าสมมติคนฮอร์โมนเพศหญิงเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
เอสโตรเจนเยอะแหละอยู่แล้ว อาจจะมีไข่ไม่ตก อันนี้ก็เป็นคนละแผนกันนะคะ แต่คนที่จะมีลูกอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
กินอะไรหรือไม่กินอะไรก็ท้องนะคะแต่คนที่มีลูกยากเนี่ยก็มีได้ค่ะ
อืม
โดยทั่วไปมันเป็นสถิติต่างๆ 1 ปีโอกาสท้อง
ค่ะ
85% 2 ปี 90% นะคะ
โอ้
ก็จะเป็นช่วงเวลา และสำคัญก็คืออยากมีลูกต้องทำการบ้านบ่อยๆนะคะ
อืม
ชัญวลีเจอคุณผู้หญิงบ่นว่าไม่มีลูก
ค่ะ
แต่เดือนนึงนอนกันครั้งเดียว บางทีไม่นอนด้วยบอกว่ามันเหนื่อย
<laughs>
คุณหมอเอางี้
ค่ะ
ยังไงนะคะ คนที่มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนะคะ ก็จะมีโอกาสมีลูกสูงกว่าคนที่ไม่ค่อยมีเพศสัมพันธ์นะคะ
รักคืออะไร